สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกคนนะครับ อยู่กับลุงธิตนะครับผมวันนี้พามากินกาแฟ อาจจะไกลสักหน่อยครับ จากท่าสุดมาบ้านดูนะครับผม เลยแมคโครมาครับยูเทิร์นตรงเลยแมคโครมานะครับผม ก็จะเจอร้านกาแฟร้านนี้ครับผม นี่ครับ กาแฟบ้านทูลยาครับผม เป็นร้านกาแฟที่ ในย่านแถวบ้านดูนี่จะร้านนี้น่าจะอร่อยที่สุดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปข้างในกันเลย นี่ครับสรถ บรรยากาศด้านในนะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
เมนูกันนะครับผม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da.
บรรยากาศในร้านนะ
Da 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 da
นี่เป็นบ้านหลังเก่าของแกนะ
da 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 da. Na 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 na. You'll be alright, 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 okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 okay, okay,
ร้านนี้อร่อยครับลุงคิด
okay.
ยอมเลยยอมรับเลยว่าอร่อยมาก
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.